สวัสดีครับ ผมจะมาพาทัวร์บ้านผมครับ เมื่อ สร้างที่ชีวิตเอาชีวิตรอดครับ ลงไปชั้นล่างก่อนครับ ชั้นล่างก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูตัวบ้านก่อนครับ ตัวบ้านนะ นี่ครับตัวบ้านเป็นอย่างนี้ นี่ครับ เดี๋ยว มาเข้าไปดูกันเลย โอ้ย ชั้นล่างนะครับจะเป็นประมาณนี้ มี3ประตู นี่ครับ ห้องนี้จะเป็นห้องดูทีวีครับ นี่ก็เป็นห้องทำงานครับ โต๊ะทำงานครับ ก็เป็นอะไรไม่รู้ครับ สร้างไปหมดเรื่อยๆครับ แล้วพาไปดูนี่ นี่ก็จะเป็นห้องชมสัตว์ประหลาดนี่เลย ชั้นที่3จะเป็น ห้อง นี่ มีทุกอันเลยครับ มีทุกอันเลยครับ ผมขอ ให้ดูนะครับเพราะว่า ให้ดูประมาณนี้ครับ ต่อไป ชั้น4มั้งครับชั้น4ชั้น4ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ต่อไปชั้น5นี่ ไม่ใช่เตียง2ชั้น มีคอมพิวเตอร์ด้วยกับทีวี กับนี่ ผมเห็นคนอื่นเขาสร้างเลยสร้างตาม นี่ตามนี้ครับ โอเค ประมาณนี้ครับเดี๋ยวขอพาไปดู ชั้น นี่ครับ เหมือนกันเลย นี่มันก็จะมีทางขึ้น ชั้นแรก <coughs> จะเป็นห้องน้ำ ชั้นที่2ห้องนั่งเล่น ชั้นที่3ห้องกินอาหารห้องรับประทานอาหาร ชั้นที่4ห้องดูทีวี ชั้นที่5ห้องนอนผมเองนี่ เงียบ นี่ เป็นห้อง ดูหนังกับรับประทานอาหารเนี่ย ต่อไปชั้นดาดฟ้า ชั้นดาดฟ้าอันนี้ก็จะเป็นสวน เฉย นี่นะ อันนี้ก็จะเป็น ที่ที่รับประทานอาหาร ต่อมานี่ครับห้องครัวนี่ก็จะเป็นห้องครัว ทำอาหาร ก็เดี๋ยวนะตรงนี้ นี่ครับ สระว่ายน้ำ ก็มีประมาณนี้ครับ ครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ